เหมือนมีคนจะหลงกลเข้ามาหลายคนเลยนะครับ มีเสื้อผ้าอยู่เยอะมากเลยครับ เหมือนจะเป็นเหยื่อมันหลายรายเลยนะครับ เฮ้ย ออกมาแล้วครับทุกคน ทุกคน ทุกคนมันมาแล้ว มันตามมาแล้วครับ มันตามมาแล้วทุกคน
มาเป็นอาหารใจนะ
เฮ้ย สวัสดีครับ ผมวัดนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาบุกบ้านผีปอบนะครับ ที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันนะครับ ว่ามันเฮี้ยนแล้วก็น่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในป่าคนเดียวแล้วนะครับ ป่าที่เขาบอกว่ามีบ้านผีปอบนะครับ แล้วอาจารย์กวงไม่ได้มาด้วยนะครับ แต่ว่าเขาฝากของมาด้วยนะครับ คือพระนี่นะครับ เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ เวลาเจอแบบปอบนะครับ เหมือนอาจารย์กวงจะรู้ล่วงหน้าเลยนะครับ ว่าผมมาแล้วผมต้องเจออะไรนะครับ ดูบรรยากาศนะครับทุกคน แบบน่ากลัวมากครับ นี่ก็จะตกค่ำแล้วครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะครับ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเลยนะครับ นี่ผมอยู่หน้าปากทางเลยนะครับ ดูนะครับบรรยากาศ เขาบอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นบ้าน จริงๆแล้วมันเป็นบ้านคนนะครับ แต่ว่าคนเขาอยู่ไม่ได้นะครับ โดนรบกวนนะครับ เขาเลยย้ายออกกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ แล้ว จู่ๆก็มีป้าคนหนึ่งนะครับ มาอยู่ บ้านหลังนี้แทนนะครับ เขาเป็น เขาลือกันว่าเป็นผีปอบนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ อาจารย์กวงจริงแล้วเขาก็น่าจะให้ผมมา หาประสบการณ์คนเดียวบ้างนะครับ เขาจะฝึกผมครับในวันวันที่อาจารย์ไม่มาด้วยนะครับ เผื่อผมแบบจะได้เอาตัวรอดได้นะครับ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมครับ อันนี้ผมมาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ
เอ็งคิดดีแล้วนะ ที่เข้ามาสถานที่แห่งนี้
ทุกคนได้ยินไหมครับ
เข้ามาแล้ว
เนี่ยครับบ้านหลังนี้นะครับ
ออกไม่ได้นะเว้ย
โอ้ผมมาก็
เข้ามาลบหลู่กูนี่ตายทุกคนนะ
ขนลุกเลยครับ ทุกครับ มีศาลด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นศาลอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับดูนะครับโอ้น่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนคนแก่หัวเราะเลยนะครับเหมือนเขาจะรู้ว่าผมมาแล้วมาออกมาต้อนรับเนี่ยนะครับ ดูบ้านนะครับ ทรุดโทรมมากเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ ที่นี่นะครับที่ชาวบ้านเขาลือว่ามีปอบ อยู่นะครับไม่มีใครกล้าเดินผ่านมาเลยนะครับที่นี่ ผมเข้ามานี่ขนลุกเลยนะครับทุกคน ทุกคนจู่ๆก็โผล่มาเลยครับ นี่นะครับผีปอบที่เขาว่ากันนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายนี่ไม่เห็นเลยครับผมหันหลังแป๊บเดียวคือโผล่มาจากไหนไม่รู้นะครับ ออกไป
ใครกันแน่วะ ที่เข้ามากินของเกอ เข้ามาแล้ว ก็ไม่ตายทุกคน
บอกว่าเข้ามานี่ตายทุกคนนะครับ คนครับนี่มันเป็นรองเท้าใครครับ เหมือนรองเท้าเด็กเลยนะครับ มันเด็กเข้ามาแล้วแบบโดนผีปอบคนนี้กินนะครับเหลือแต่รองเท้านะครับ น่ากลัวมากครับไม่รู้ว่าผมจะรอดไปไหมครับวันนี้ แต่ว่า ผมก็ต้องใจดีสู้เสือไว้นะครับ ผมมีของดีจากอาจารย์นะครับ ถ้าผมไม่มีนี่คือผมไม่อยู่แน่ๆเลยนะครับ อันนี้ผีปอบใช่ไหม
แล้วทำไม
รองเท้านี่รองเท้าใครเนี่ยได้เอาไปกินไหมใช่เด็กไหม
อยากเป็นเหยื่ออีกคนไหมล่ะ
แสดงว่าเอาเอาเด็กไปกินแน่ๆเลยนะครับ มีรองเท้าเด็กตรงนี้นะครับ โอ้ทุกคน มาแล้วครับ
อยากได้มันนัก ก็เอาเสื้อผ้าล่างของมันไป
โอ้ โอ้เสื้อผ้าเด็กคนนี้นะครับโดนกินไปแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันกลัวพานะครับ มันกลัวพานะครับ มันกำลังกระโจนเข้ามาบีบคอผมนะครับแต่ว่า ผมเอาพาออกมาแล้วมันกลัวเลยนะครับ
ปล่อยของลงซะ ถ้ายังไม่อยากตาย
ไม่ปล่อยหรอกเว้ย จะให้ผมปล่อยพานะครับทิ้งพาไว้นะครับ ดูนะครับเสื้อผ้าของเด็ก ที่เอาไปกินนะครับรองเท้าอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมเอะใจแล้วนะครับว่าทำไมมีแต่รองเท้านะครับ มันแอบมาข้างหลังเลยครับ มือผมสั่นเลยนะครับแต่ผมมีพระที่อาจารย์กวงให้ไว้นะครับ ทุกคน มาอยู่หลังกอไผ่นี่นะครับ สงสัยผมต้องยึดบ้านไว้นะครับ นี่ครับทุกคน เมื่อกี้โชคดีมากเลยนะครับที่ผมมีพระนะครับอาจารย์กวงให้ไว้เหมือนอาจารย์กวงจะรู้ล่วงหน้านะครับว่า ผมจะมาเจอกับอะไรนะครับ มันไปไหนครับหรือว่ามันหายตัวเข้าสารไปแล้วครับ เมื่อกี้ผมเห็นยังอยู่หลังกอไผ่เลยนะครับ ดูนะครับบ้านครับ ทรุดโทรมมากเลยนะครับ นี่คือเตาเผาอะไรไม่รู้นะครับทุกคน มีแต่เสื้อผ้านะครับทุกคนดูครับ เหมือนมีคนจะหลงกลเข้ามาหลายคนเลยนะครับ มีเสื้อผ้าอยู่เยอะมากเลยครับ เหมือนจะเป็นเหยื่อมันหลายรายเลยนะครับ เฮ้ย ออกมาแล้วครับทุกคน
หิวจริงๆยายหิวจริงๆนะไอ้หนู
อย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามานี่เจอแน่
ไอ้หนู ยายหิวจริงๆยายหิว
หิวอะไรหิวก็ไปกินข้าวดิยาย
มากๆเลย
หิวก็ไปกินข้าวดิครับ
หิวมากๆเลยนะไอ้หนู
อย่า
ยายหิว
อุ๊ย อย่าเข้ามานะยาย เจอดีแน่ถ้าเข้ามาเนี่ย
ยายไม่กลัวหรอกนะ ของอย่างนี้อ่ะ
เหมือนมันอดอยากนะครับเหมือนมันไม่ได้กินคนนานนะครับดูครับ
ยายหิวจริงๆนะไอ้หนู
นี่ก็มีเสื้อผ้านะครับทุกคน
เอ็งจะรีบไปไหนล่ะ
ถ้าเข้ามาใกล้ผมนี่ ระวังนะครับนี่ผมมีพานะ
พักแค่นั้นทำอะไรยายไม่ได้หรอก
เอาก็ลองเข้ามาดูสิครับ
วางพาลงซะไอ้หนู
เมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลย ผมไม่วางหรอก
เอ็งมีพาไปก็ทำอะไรยายไม่ได้หรอก
จะให้ผมวางพานะครับทุกคน
พวกเอ็งน่าจะรู้จักยายดีพอนะ ว่ายายเป็นใคร
อย่าเข้ามาใกล้นะไม่งั้นมีพานะ ผมมีพานะ นี่นะครับทุกคน ไป
ใจเย็นๆ เดี๋ยว
เหมือนมันจะกลัวพานะครับ
เองตามเอง
ผมยกพาขึ้นมาแล้วมันถอยเลยนะครับ ไปเฮ้ย เฮ้ย
แน่จริง ก็วางขาลงให้มาดวลกับยายดีกว่า ยายหิวจริงๆนะไอ้เนาะ
คิดว่าผมโง่เหรอให้ผมวางพระ ผมวางผมก็โดนกินนะดิ
แล้วเข้ามาที่นี่ทำไมล่ะ ไม่อยากตายแล้วจะเข้ามาทำไม
ผมก็อยากจะเห็นปอบสักครั้งอ่ะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าอยากตาย
อันนี้อันนี้ยายกินใช่ไหมเนี่ยเสื้อผ้าพวกเนี้ยยายกินไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแต่เสื้อผ้าเนี่ย
ไม่ต้องถามมีโง่นะไอ้เนาะ
ใช่ครับ มันยอมรับแล้วว่ามันกินครับ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย มันจะกระโจน
พระนี่แสบตาจริงๆเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ปลุกเสกจากอาจารย์ผม
อาจารย์มันเป็นใครวะแน่จริงๆไงนะ
จ้องจะกินผมอย่างเดียวเลยนะครับ
ส่งลูกศิษย์มาให้ยายกินเลย
ถ้าผมวางพาเมื่อไหร่ผมว่าผมน่าจะไม่รอดแน่ๆนะครับ
ยายได้ยินทุกอย่างนะที่มึงคุยกันนะ วางพระลงซะ แล้วมาเป็นอาหารยายดีๆ
โหยายพูดง่ายมากเลยนะให้ผมเป็นอาหาร ผมยังไม่มีเมียเลยจะให้ผมตายเหรอ
มาเป็นผัวยายก็ได้นะ
ผมไม่เอาอะ
ยายไม่มีผัว
ยายกินคนยายไม่ได้กินข้าวจะเอาผมผมเป็นผัวทำไม ผมกินข้าวอะดิ
ก็ยายไม่มีผัวไง มาเป็นผัวยายมา
ไม่เอาอะ
ยายก็ไม่มีผัวจริงๆยายเหงามากเลยเนี่ย ยายเหงา อยู่คนเดียวมันเหงามาเป็นผัวยายดีกว่ามามะ
ถ้ายายทำอะไรผมนะผมจะเอาอาจารย์มาปราบเลยอะ แบบให้ยายแบบมีที่อยู่เลยอะ
มาเป็นผัวยายแล้วยายจะไม่ทำอะไรยายจะแค่จกใส่กินเองเฉย
โหจะสกจกไส้ผมกินนะครับ ไปให้โง่ดิครับ ผมอยู่ไม่ได้แล้วนะครับทุกคน
ต้องการแบบไหนยายก็ให้แบบนั้นไง เองก็ไม่มีใคร ยายก็ไม่มีผัวเหมือนกัน <laughs>
ผมไปเป็นผัวยายยายก็กินไส้ผมหมดอะดิถ้าผมนอนอยู่อะ อย่าเข้ามาใกล้ผมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาอาจารย์มาเล่นงานแน่ๆเลยถ้าทำอะไรผมอะ
งั้นก็ฆ่ามึงตอนนี้เลยสิ
กาคาเข้ามาเลย เฮ้ย
<laughs> ท้ามึงมันแน่จริงๆไงนะ <laughs>
มันวิ่งมาใส่ผมนะทุกคน
ชอบจริงๆ คนกินยากอย่างนี้ก็ชอบเหลือเกิน
พาผมช่วยชีวิตเอาไว้นะครับ ออกไป ออกไป
ถ้ากูฟื้นดู ก็ได้กินเด็กไอ้คนนี้แล้ว
ว่าแล้วมันสารภาพว่ามันกินเด็ก นี่นะครับใครดูคลิปนะครับลูกหลานใครหายนะครับ เป็นฝีมือมันนะครับไอ้ปอบตัวนี้นะครับ ท่องคาถาอะไรอะ่ะ มันท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน เหมือนจะมีปอบจะเป็นปอบแบบมีวิชาอาคมนะครับ สงสัยผมน่าจะเอาไม่อยู่นะครับถ้ามีวิชาอาคมแบบนี้นะครับ ผมจะต้อง ปลีกตัวออกห่างนะครับ ผมจะต้องกลับแล้วนะครับทุกคนมันถ้ามันมีวิชาอาคมแบบนี้
จะรีบกลับไปไหนไอ้เนาะ
ไม่ให้ผมกลับด้วยนะครับทุกคน ผมน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ
ยายยังสวดไม่เสร็จเลย
แค่มีพระองค์เดียวถ้ามันมีอาคมอย่างนี้นะครับ มันปิดทางออกผมไว้นะครับให้ผมไม่ให้ผมออกนะครับทุกคน
มีท้าที่ว่าแน่ ลองให้เจอไม้ตายของจริง
ปล่อยผมนะ
ปล่อยก็งอสิ ปล่อยก็อดกิน
มันบีบคอผมนะทุกคน มันโดนพาผมไปนะครับเมื่อกี้ มันท่องอะไรไม่รู้ครับออกไป ทุกคนครับผมอยู่ไม่ได้นะครับทุกคน
จะรีบไปไหนไงเนาะ
ผมอยู่ผมก็ตายเลยทุกคน
มาให้ยายกินก่อน
มันวิ่งตามผมมาแล้วทุกคน
รีบไปไหน
ผมอยู่ไม่ได้นี่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่ายายเขาตามมาอีกไหมครับเนี่ย ผมอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้นะครับผมมีพระนะครับเขายังบีบคอผมได้เลยนะครับ ไม่รู้เขาตามมาอีกไหมครับ ตอนนี้ผมจะรีบออกจากป่า ทุกคนมันมาแล้วครับทุกคน ทุกคนมันมาแล้วมันตามมาแล้วครับ มันตามมาแล้วทุกคน
มาเป็นอาหารยายนี่นะ
เฮ้ยมันวิ่งไวมากครับ มันวิ่งไวมากทุกคน เฮ้ยอย่าตามมา เฮ้ย มันมาแล้วทุกคนผมต้องวิ่งหนี เสียงมันหายไปแล้วทุกคน ไม่ได้แล้วครับเก็บไว้ไม่ได้แล้วครับทุกคน สงสัยผมต้อง พาอาจารย์กูมาปราบผีปอบนะครับทุกคนพวกนี้ เพราะว่าเก็บไว้มันจะกินคนไปเปล่าๆนะครับเพราะว่า คนตกเป็นเหยื่อมันหลายคนเลยนะครับ ผมก็เป็นเกือบเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่า ดีนะครับอาจารย์กวงให้พาผมไว้นะครับทุกคน มันเลยทำอะไรผมไม่ได้นะครับเหมือนจะเป็นปอบแบบใช้อาคมด้วยนะครับ วิ่งหลงทางเลยนะทุกคนเมื่อกี้ ทางอยู่ด้านหน้าทางกลับอยู่ด้านหน้านะครับ เฮ้ยคนมันมาแล้วครับ ทุกคน มันมาแล้วครับทุกคน